มหาวิทยาลัยนเรศวรเริ่มทำการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยปฏิบัติตามกรอบของกฎหมายด้านการประกันคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จวบจนปัจจุบันก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบห้า ของการสถาปนามหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนเรศวรนำระบบการประกันคุณภาพที่เป็นสากลเข้ามาประเมินคุณภาพการศึกษาได้แก่ เกณฑ์คุณภาพการศึกษาเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศ เอส พี อี เอ็กซ์ โดยมีคณะวิทยาศาสตร์เข้าร่วมโครงการต่อยอดคุณภาพการศึกษาที่เป็นเลิศรุ่นที่สอง คณะแพทยศาสตร์ที่ได้รับการประเมินตามเกณฑ์ เอส พี อี เอ็กซ์ โดยกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย และการประเมินคุณภาพการศึกษาตามแนวทาง อาเซียน University Network Quality Assurance เอ ยู เอ็น คิว เอ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชา วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภายใต้การบริหารงานโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุจินต์ จินายน อธิการบดี ในรูปแบบฉลามนเรศวร ที่มุ่งหางาน หาเพื่อน หาเงิน โดยยกระดับการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร เพื่อการผลิตงานวิจัย การเป็นที่ปรึกษา และการบริการวิชาการ การพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน และคุณภาพภาษาต่างประเทศ โดยใช้กลยุทธ์การบริหาร การจัดการ ที่มุ่งสร้างความมั่นคงทางการคลังการเงิน มีการประเมินเพื่อพัฒนาคุณภาพ มีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่ทันสมัยสามารถนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจได้ ทั้งนี้โดยใช้นโยบายที่มีประสิทธิภาพ กล่าวคือมีความผสมผสาน เป็นหุ้นส่วนความสำเร็จ และส่งเสริมเครือข่าย เพื่อเป็นการวางรากฐานมหาวิทยาลัยให้ก้าวสู่ความเป็นสากล มีความเป็นเลิศทางวิชาการและวิชาชีพ เพื่อเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม ระดับแนวหน้าในกลุ่ม สิบ อันดับแรกของประเทศ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยนเรศวร ตามเกณฑ์การจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกต่างๆ Webometrics ปี สองพันสิบสาม การจัดอันดับมหาวิทยาลัย เพื่อแสดงปริมาณและคุณภาพของสิ่งพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ในเว็บไซต์ของสถาบัน โดยพิจารณาจากจำนวนลิงก์ที่เชื่อมโยงเข้าสู่เว็บนั้นๆ จากเว็บภายนอก โดยการสืบค้นจาก Search Engine และการนับเอกสารตีพิมพ์ออนไลน์ มหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่อันดับที่ เก้า ของประเทศ และอันดับที่ สิบสาม ของ Southeast Asia ยู อาร์ เอ พี University Ranking by Academic Performance ปี สองพันสิบสาม เป็นองค์กรตั้งอยู่ในประเทศตุรกี โดยได้จัดอันดับมหาวิทยาลัยตามผลงานและสมรรถนะทางด้านวิชาการของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่อันดับที่ สิบสอง ของประเทศ และอันดับที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด ของโลก ยู ไอ GreenMetric World University Ranking ปี สองพันสิบสาม เป็นการจัดอันดับมหาวิทยาลัยสีเขียว ซึ่งดูจากสภาพแวดล้อม พื้นที่สีเขียว พลังงานสิ่งแวดล้อม โดยมหาวิทยาลัยอินโดนีเซีย มหาวิทยาลัยนเรศวร อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของประเทศ และอันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ของโลก SCImago Institutions Rankings เป็นการพิจารณาจัดอันดับมหาวิทยาลัย สาม ด้าน ได้แก่ งานวิจัย นวัตกรรม และเว็บไซต์สำหรับงานด้านวิจัย การจัดอันดับความสามารถในการผลิตและเผยแพร่ผลงานวิชาการที่อยู่ในฐานข้อมูล Scopus ในปี สองพันสิบสาม มหาวิทยาลัยนเรศวร อยู่อันดับที่ สิบสาม ของประเทศ และอันดับที่ สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ ของโลก มหาวิทยาลัยนเรศวร เข้ารับการประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการการประเมินคุณภาพการศึกษาดังนี้ ศาสตราจารย์ นายแพทย์บวรศิลป์ เชาชื่น ประธานกรรมการ และกรรมการอีก ห้า ท่าน ได้แก่ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมบูรณ์วัน สัตยารักษ์วิทย์ รองศาสตราจารย์ เภสัชกรหญิง อุศนีคำประกอบ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เทียมจันทร์ พานิชพลินชัย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุรพล ตั้งวรสิทธิชัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อนามัยนาอุดม ทีมบริหารมหาวิทยาลัยประกอบด้วย รองอธิการบดี เจ็ด ฝ่าย รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร ดอกเตอร์สุชาติเมืองแก้ว รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายแพทย์สิริเกษมศิริลักษณ์ ดำรงตำแหน่งถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รสลิน ว่องวิไลรัตน์ เข้ารับตำแหน่ง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน รองอธิการบดีฝ่ายจัดการทรัพย์สิน นายปริญญาปานทอง รองอธิการบดีฝ่ายวิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภูพงษ์ พงษ์เจริญ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มนุพัฒน์ โลหิตนาวี รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ทันตแพทย์ ดอกเตอร์อนุพันธ์ สิทธิโชคชัยวุฒิ รองอธิการบดีฝ่ายนโยบายและแผน ดอกเตอร์สิริชัย ตันรัตนวงศ์
สืบสานสังคมไทยให้เป็นไทยจากอวิชชา คือปณิธานที่มหาวิทยาลัยนเรศวรมุ่งมั่น ยึดเป็นแนวทางอย่างแน่วแน่ รวมระยะเวลากว่า ยี่สิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่ก่อตั้งมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เพื่อดำเนินการตามรอยเบื้องพยุคลบาท สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยใช้หลักการเพิ่มพูนวิชาความรู้เพื่อผลิตบัณฑิตและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน สังคม และประเทศชาติอย่างยั่งยืน ในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยนเรศวรแบ่งโครงสร้างการบริหารหลักออกเป็น ห้า วิทยาลัย และ สิบหก คณะการศึกษา โดยในส่วนของวิทยาลัยประกอบด้วย บัณฑิตวิทยาลัย วิทยาลัยพลังงานทดแทน วิทยาลัยนานาชาติ วิทยาลัยโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน และวิทยาลัยเพื่อการค้นคว้าระดับรากฐาน สำหรับคณะที่เปิดทำการศึกษานั้นประกอบด้วย สิบหก คณะครอบคลุมศาสตร์ความรู้ต่างๆ แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มการศึกษาหลักได้แก่ กลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ กลุ่มวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และกลุ่มสังคมศาสตร์ กลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพประกอบด้วย เจ็ด คณะได้แก่ คณะแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะสหเวชศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ กลุ่มวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีประกอบด้วย สี่ คณะได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ กลุ่มสังคมศาสตร์ประกอบด้วย ห้า คณะ ได้แก่ คณะศึกษาศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสาร คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรมีความมุ่งมั่นที่จะดำรงความเป็นเลิศทางวิชาการเพื่อพัฒนานิสิตให้มีคุณภาพสูงสุด ด้วยการสร้างนิสิตให้เป็นบัณฑิตผู้รอบรู้ทางวิชาการ เชี่ยวชาญในทุกวิชาชีพ ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ การเรียนรู้จากสถานการณ์จริง ค้นคว้าแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และเข้าใจในศาสตร์วิชาการอย่างลึกซึ้ง ถ่องแท้ นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยนเรศวรยังมีพันธกิจสำคัญที่ยึดถือปฏิบัติมาโดยตลอด นั่นคือ ด้านการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพทั้งด้านทักษะและภูมิปัญญาในวิชาชีพ ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ด้านการวิจัย รวมถึงนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ที่มีคุณค่าและสร้างสรรค์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ด้านการบริการวิชาการ การให้โอกาสทางการศึกษาแก่ชุมชนภายนอกมหาวิทยาลัย ด้านการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม รวมถึงการศึกษาสร้างความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เพื่อการดำรงรักษาอย่างยั่งยืน
การพัฒนาขีดความสามารถในการผลิตบัณฑิต ให้ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานชั้นนำ โดยหล่อหลอมให้นิสิตของมหาวิทยาลัยนเรศวร มีเอกลักษณ์คือ เก่งงาน เก่งคน เก่งคิด เก่งครองชีวิต และเก่งพิชิตปัญหา โดยสร้างสรรค์ให้นิสิตทุกคนให้เป็นปัญญาชน ผู้มีความรอบรู้ทางสติปัญญา และมีคุณธรรมทางจิตใจ เพื่อมุ่งมั่น ก้าวเดินสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ ที่โดดเด่นทางงานวิจัย และสร้างบัณฑิตที่เป็นคนดี มีคุณภาพให้กับสังคม และประเทศชาติสืบไป ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร มีการดำเนินงานตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในอย่างครบถ้วน โดยผ่านคณะกรรมการนโยบาย ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา คณะกรรมการดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพการศึกษา และคณะกรรมการคลังสมอง เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพมหาวิทยาลัยนเรศวร ให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ในด้านการติดตามผลการดำเนินงาน ได้มีการจัดกิจกรรมติดตามการดำเนินงาน ด้านการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างน้อย สาม ครั้ง ต่อปีการศึกษา ผ่านการรายงานผลความก้าวหน้า การดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพของมหาวิทยาลัย และหน่วยงานระดับคณะวิชา รอบ หก เดือน รอบ เก้า เดือน และ สิบสอง เดือน เพื่อสรุปข้อมูลรายงานคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัย และสภามหาวิทยาลัย โดยนำระบบฐานข้อมูล และระบบสารสนเทศมาใช้สนับสนุนการดำเนินงาน ด้านการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อช่วยขับเคลื่อนการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายตามพันธกิจสี่ด้านให้เป็นที่ประจักษ์ ด้านการผลิตบัณฑิต ด้านการวิจัย ด้านการบริการวิชาการ ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม สรุปคะแนนการประเมินตนเอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามเกณฑ์กสอ และสมส สี่จุดสี่สี่ คะแนน อยู่ในระดับดี เฉพาะเกณฑ์ สกอ เก้า องค์ประกอบ สี่จุดห้าห้า คะแนน อยู่ในระดับดีมาก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยนเรศวร มีการประสานการส่งเสริมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพการศึกษา โดยการส่งเสริมให้ความรู้เรื่องเกณฑ์คุณภาพ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเกณฑ์การประเมินที่เป็นสากลมาใช้ การสร้างระบบสารสนเทศด้านการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การเข้าร่วมกิจกรรมเครือข่ายด้านการประกันคุณภาพการศึกษาและการยกย่องเชิดชูหน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพโดดเด่น ทั้งนี้เพื่อเป็นเครื่องมือที่ช่วยขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในการพัฒนามหาวิทยาลัยนเรศวร ส่งเสริมให้ความรู้เรื่องเกณฑ์คุณภาพและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดการประชุมชี้แจงแนวทางการประเมินองค์กรด้วยเกณฑ์คุณภาพการศึกษาโดยการดำเนินการที่เป็นเลิศ เอส พี อี ซี สำหรับคณะวิชาวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องประชุมสุพรรณกัลยา สาม อาคารสำนักงานอธิการบดี จัดการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการประเมินการประกันคุณภาพการศึกษาอาเซียน เอเชียน คิว เอ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องประชุมสเหลา ห้า อาคารสำนักงานอธิการบดี จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการเกณฑ์การประกันคุณภาพการศึกษาระดับอุดมศึกษาไทยและเกณฑ์การประกันคุณภาพการศึกษาของอาเซียนให้แก่ผู้บริหารระดับภาควิชาภายในมหาวิทยาลัยนเรศวรวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้อง Main Conference กองบริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร จัดโครงการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เอ็น ยู เค เอ็ม ครั้งที่หนึ่ง วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้อง Main Conference อาคารศูนย์บริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร จัดการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เอ็น ยู เค เอ็ม ครั้งที่สอง วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้อง Main Conference อาคารศูนย์บริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร จัดโครงการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เอ็น ยู เค เอ็ม ครั้งที่สาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องสัมมนาหนึ่ง คณะศึกษาศาสตร์ จัดโครงการ เค เอ็ม Workshop เพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานตามพันธกิจสำหรับหน่วยงานสายสนับสนุน วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมเรือนแพรอยัลพาร์ค จังหวัดพิษณุโลก จัดโครงการ เค เอ็ม Workshop สำหรับคณะวิชาและวิทยาลัย เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางการปฏิบัติตามเกณฑ์มาตรฐานการประกันคุณภาพภายใน วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมเรือนแพรรอยัลพาร์ค จังหวัดพิษณุโลก การประชาพิจารณ์เกณฑ์ประกันคุณภาพการศึกษาในสถาบันอุดมศึกษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ อาคารเอกาทศรถ มหาวิทยาลัยนเรศวร นำเกณฑ์การประเมินที่เป็นสากลมาใช้ คณะวิทยาศาสตร์ รับการตรวจเยี่ยม ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเกณฑ์ เอส พี อี ซี วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะแพทยศาสตร์ รับการประเมินเกณฑ์คุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ เอส พี อี ซี โดยกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับการประเมินคุณภาพการศึกษาตามแนวทาง อาเซียน คิว เอ โดยใช้เกณฑ์ เอ ยู เอ็น คิว เอ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สร้างระบบสารสนเทศด้านการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ เปิดตัวระบบ คิว เอ เอ็น ที เพื่อใช้ในการประเมินคุณภาพภายในสำหรับหน่วยงานสายสนับสนุนเพื่อตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงาน สนับสนุนพันธกิจของมหาวิทยาลัย วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องอบรมคอมพิวเตอร์ สองหนึ่งศูนย์ อาคารศูนย์บริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร การพัฒนาต่อยอดระบบสารสนเทศ คิว เอ ดี Service เวอร์ชันสาม เพื่อเตรียมรับการประเมินประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องอบรมคอมพิวเตอร์ สี่สิบสี่ อาคารปราบไตรจักร กิจกรรมเครือข่ายด้านการประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยรังสิตเพื่อดำเนินการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการด้านการประกันคุณภาพการศึกษา วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตและมหาวิทยาลัยนเรศวร เมื่อวันที่ สิบถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยนเรศวรเข้าร่วมเวทีเสวนาการจัดการความรู้ระหว่างมหาวิทยาลัย ยู เค เอ็ม ครั้งที่ ยี่สิบสาม หัวข้อจากเครื่องมือพื้นฐานสู่ปัญญาปฏิบัติ วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ภูผาน้ำรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ร่วมเวทีเสวนาเครือข่ายจัดการความรู้ระหว่างมหาวิทยาลัย ยู เค เอ็ม ครั้งที่ ยี่สิบสี่ หัวข้อตลาดนัด ยู เค เอ็ม โดยมหาวิทยาลัยนเรศวรได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการนำเสนอผลงานการพัฒนาระบบบริหารจัดการด้านการประกันคุณภาพการศึกษา คิว เอ ดี Service โดยนายชนะชัยณวิเชียรวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ อาคารศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ร่วมเวทีเสวนาเครือข่ายการจัดการความรู้ระหว่างมหาวิทยาลัยครั้งที่ ยี่สิบห้า ยู เค เอ็ม หัวข้อ เค เอ็ม Innovation วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ส่งผลงานนวัตกรรมด้านการประกันคุณภาพการศึกษาเข้าร่วมโครงการจัดการความรู้เครือข่ายอุดมศึกษาภาคเหนือตอนล่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติห้องทองกวาวชั้นสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านเกณฑ์ประกันคุณภาพการศึกษาเครือข่ายอุดมศึกษาภาคเหนือตอนล่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หอประชุมประกายเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ยกย่องเชิดชูหน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานด้านประกันคุณภาพโดดเด่นมอบรางวัลด้านการประกันคุณภาพการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยพิจารณาผลการประเมินคุณภาพการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ให้แก่คณะวิชาที่มีผลการประเมินสูงสุดและหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบองค์ประกอบคุณภาพแบบบูรณาการอย่างร่วมแรงร่วมใจและพัฒนาการโดยได้รับผลประเมินระดับดีมากวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องสุพรรณกัลยาหนึ่ง สำนักงานอธิการบดี มอบรางวัลหน่วยงานสนับสนุนระดับกองที่มีผลการประเมินคุณภาพภายในประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระดับดีมากวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องสุพรรณกัลยาสาม สำนักงานอธิการบดี ความมุ่งมั่นและความท้าทายเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยนเรศวรให้คงความเป็นเลิศในด้านการวิจัย ด้านวิชาการ และสร้างนิสิตที่มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพเพื่อผลิตบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถสู่สังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืนต่อไป